มาแล้วจ้า แอดนั่นงวดที่แล้วเก้าสองลางตรงตรงๆสวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้าแอดมินได้รวบรวมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เพื่อที่พี่น้องสิได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดนั่นหนุ่มเหนือหนุ่มบรบือ แนวทางไอ้ไข่ให้โชค ตกท้ายด้วยแนวทางของแอดวิษณุจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดนั่นกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขา ล่างสองโตตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือสองงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นให้เขาเก้าสองล่างตรงๆจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดนั่นเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งเป็นแนวทาง สรุปล่างเนาะจ้ะสรุปล่างสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลักศูนย์เด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างหลักศูนย์ฟันให้ที่ศูนย์หกจ้ะต่อด้วยตัวรองก็คือศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้าและศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้าและศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เน้นให้แดงๆฟันไปที่ศูนย์หกจ้าแนวทางแอดนั่นเห็นแล้วก็ฝ่าวไปจัด lottery กันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะจ้ะ โตเดียวหางเดียวนะพี่น้องศูนย์หกรีบไปหา lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหนุ่มเหนือกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลักหนึ่งกับหลักสองนี่พี่น้องเด้อหนึ่งกับสอง ฟันให้สองโตไปที่หนึ่งหกจ้ะ แนวทางชุดสองโตก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด สองศูนย์ สองหกและสองแปด ชุดสามตัวบนก็คือสองหนึ่งหก แปดหนึ่งหกและสองหนึ่งแปด ชุดสองโตเน้นให้ไปที่หนึ่งหกกับสองศูนย์ หนึ่งหกกับสองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้แดงๆเนาะจ้ะส่วนตัวฟันก็คือหนึ่งหกจ้าแนวทางของหนุ่มเหนือหวยขั้นเทพเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของหนุ่มบรบือเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ให้มาสองโตสี่หางเนาะจ้ะนั่นก็คือสี่สอง สี่เจ็ด ห้าสามและหกสามเด้อพี่น้องเด้อสองโตบนล่างเนาะจ้ะสี่สอง สี่เจ็ด ห้าสามและหกสาม มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางชุดสองโตเนาะจ้ะสองโตสามหางพี่น้องเพิ่นให้มาสองโตสามหางซึ่งก็ได้แก่ห้าเก้า ห้าสามและห้าเจ็ดจ้ะห้าเก้า ห้าสามและห้าเจ็ดแนวทางของไอ้ไข่ให้โชครัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งเป็นแนวทางชุดสุดท้ายซึ่งก็เป็นแนวทางของแอด วิษณุเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้แอดวิษณุเพิ่นก็ให้สามตัวเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าห้าเนาะจ้ะ สามตัวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าห้าต่อด้วยชุดสองตัวเก้าเจ็ดเก้าห้าและห้าเจ็ดจ้ะเก้าเจ็ดเก้าห้าและห้าเจ็ดแนวทางแอดวิษณุ แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดนั่นหนุ่มเหนือหนุ่มบรบือแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันนะจ๊ะ บ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้องหรือคอมเมนต์มักก็จัดไปเด้อจ้ะกันพลาดกันตกรถ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า